ออกมาแล้วเอวตัวตรงตรงเฮ้แม่ปวดตัวให้เดี๋ยวอปิดอีกฮะเดี๋ยวเปิดมาอีกเอวมันแองเจ็บเจ็เราพับขาแม่จิตแม่ปดเองแม่ปดเอง เฮ้ยหอะอดกินใ่เลยทอดกินให่น่อยรูปบอกินอะไรกินไก่ไก่อะไรแล้วแองก็หอกูไปไหนไปนะอยู่ต้นกู